สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาส่งเงินกลับเมืองไทยด้วยแอป Remitly นะคะ ส่งเงินปุ๊บ เงินเข้าทันทีไม่ถึง หนึ่ง นาทีจริงไหม เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ใครที่ยังไม่มีแอป หรือว่ายังส่งเงินไม่เป็นตามไปดูใน YouTube ได้เลยนะคะ เข้าไปใน YouTube เข้าไปในค้นหานะ ค้นหา คุณก็เข้าไปพิมพ์ที่นี่ค่ะ Pinsou Channel สะใภ้เยอรมัน เข้าไปกดดูได้ จะทำคลิปไว้ในส่วนของ Remitly นะคะ กดเข้าไป โปรไฟล์ แล้วก็เข้าไปในวิดีโอนะคะ วิดีโอ แล้วก็จะมีบอกในส่วนของวิธีสมัครและขั้นตอนการส่งเงิน เข้าไปทำได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาส่งเงินกับ Remitly กันนะคะ ใครที่ว่าอยากจะส่งเงินกลับเมืองไทยก็มาดูคลิปนี้กันเลย อันนี้ก็คงจะเป็นแอปใหม่นะ ใครที่ติดตั้งไว้แล้วก็ทำตามได้เลยนะคะ ในส่วนของการวิธีการส่งเงินกลับเมืองไทยจะเข้าไปดูในคลิปนะคะ อี พี หนึ่ง ก็ทำให้ไปแล้วขั้นตอนแล้วก็วิธีการส่งเงิน ก่อนอื่นนะคะ เราก็เข้าไปที่ Remitly เพื่อที่จะส่งเงินเรามาติดตามดูว่าการส่งเงินกลับเมืองไทยไม่ถึง ห้า นาทีจริงไหม เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ เราก็ตามไปเลยค่ะ เข้าไปที่ Remitly นะคะ ก็เข้าไปที่การโอนเงิน โอนเงิน ก็กดโอนเลยค่ะ อันนี้ก็คือมีข้อมูลไว้แล้วนะคะ เราก็กดชื่อ แต่ถ้าเกิดใครจะโอนใหม่ก็เข้าไปที่ผู้โอนใหม่ แล้วก็เข้าไปกรอกนามสกุลที่อยู่ หมายเลขโทรศัพท์อีเมลแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราจะส่งเงินเราก็จะกดเท่าไหร่นะคะ เราก็ใส่เข้าไป จะส่งเท่าไหร่ ก็ เก้าร้อยห้าสิบ ก็จะขึ้นเรทให้ว่าเรท เรทอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็เป็นเงินไทยเท่าไหร่ แล้วก็ค่าธรรมเนียม สองยูโร เก้าสิบเก้า เซนต์นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ เรทการส่งเงิน เราก็เข้าไปที่ดำเนินการต่อค่ะ ก็จะกดเข้าไปค่ะ จะเป็นบัตรใหม่ เข้าไปเพิ่มนะคะ เข้าไปเพิ่มมันจะเป็นบัตรเครดิตนะคะ เข้าไปเพิ่มก็ส่งได้เลย ใส่หมายเลขบัตรวันหมดอายุแบบนี้ค่ะ ก็กดส่งต่อไป ส่วนในส่วนนี้จะเป็นการส่งแบบทันทีนะคะ ส่งแบบทันทีก็กดทันทีค่ะ ตัวที่สาม เขาก็จะมีบอกรายละเอียดว่าส่งเงินเท่าไหร่ ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ เป็นเงินไทยเท่าไหร่นะคะ เรทอะไรก็บอก แต่ถ้าเกิดใครที่สามารถที่จะแก้ไขได้ทันทีก็สามารถกดแก้ไขได้เลย ในส่วนนี้ก็ไม่แก้ไขนะคะ ก็กดยืนยัน ยืนยันการโอน มาดูนะคะว่าใช้เวลากี่นาทีเงินจะเข้าเมืองไทยนะคะ เราก็ใส่หมายเลขรหัส ก็กดต่อไปค่ะ หมายเลขรหัสที่ธนาคารให้มานะคะ ต้องการอีเมล ก็กดโอเค ก็ใส่หมายเลขทานค่ะ หมายเลขทานเด้งขึ้นมาข้างบน เราก็ใส่หมายเลขทานเข้าไปนะคะ ก็กดโอเคค่ะ ดูนะคะว่าการส่งเงินใช้เวลากี่นาที เงินจะเข้าบัญชีที่เมืองไทยนะคะ ก็การโอนของคุณใกล้สำเร็จแล้ว เห็นไหมคะ บัญชีธนาคารของคุณ แล้วก็ Remitly ตอนนี้การโอนจากธนาคารของคุณกำลังดำเนินการอยู่ เราก็รอนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะคะว่าใช้เวลากี่นาที เงินที่จะเข้าเมืองไทย เราสามารถเข้าไปเช็คที่อีเมลได้นะคะ หรือว่าจะโทรไปถาม ญาติหรือคนที่คุณส่งเงินให้เมืองให้ที่เมืองไทยอะค่ะ ต้องโทรไปถามเขาว่าเออเงินเข้าหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีการไปเช็คที่อีเมลของเรานะคะ เข้าไปเช็คอีเมลว่าอีเมล เห็นไหมคะ ก็ตอนนี้อีเมลเห็นไหมมาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ เราก็ กดเช็ค เขาก็จะมีการบอกว่าคุณส่งเงินไป จำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ มีการ เป็นรายละเอียดการส่งเงินวันที่แบบนี้นะคะ หมายเลขอ้างอิงค่ะ แล้วก็ กดเข้าไปข้อมูลนะคะ การส่งเงินของคุณ ไปกับธนาคารเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ เงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปแล้วเราส่งเงินเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีแต่อีเมลแจ้งมานะคะ เงินเข้า สิบโมงห้าสิบนาทีนะคะ ก็เท่ากับว่าแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีค่ะ หรือว่าประมาณหนึ่งนาทีเงินเข้าบัญชีที่เมืองไทยแล้วค่ะ สะดวกและรวดเร็วมากๆนะคะ ในการส่งเงินกลับเมืองไทยใครที่ต้องการจะส่งเงินก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะ ใครที่ต้องการอยากจะส่งเงินในส่วนของ Remitly เราก็ได้ทำคลิปวิดีโอไว้แล้วนะคะ ในส่วนของขั้นตอนการสมัคร แล้วก็วิธีการส่ง ครั้งแรกนะคะ ก็จะส่งฟรีนะคะ แล้วก็ในส่วนของการปัญหาการส่งครั้งแรกก็จะมีนะคะ ก็ทำคลิปไว้แล้วก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ ในส่วนนี้นะคะ